แม่น้ำเนี่ย มันคือจุดรวบรวม ของเสียจากแต่ละบ้านเรือนแต่ละโรงงานแต่ละแปลงเกษตรเลย การที่จะทำให้แม่น้ำใสสะอาดทุกคนสามารถทำได้เริ่มต้นด้วยที่การกิน ครับผมพิเชษฐ์หนาวโตนิติวงศ์ครับผู้จัดการไปทั่วบริษัททำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดครับโครงการยักษ์จับมือโจรทำธุรกิจเนี่ยทำตั้งแต่การ สร้างคนปลูกหรือสร้างเกษตรกรนะครับเมื่อเราสร้างคนปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราทำให้เขามีชีวิตที่ยั่งยืนมีการเรียนรู้การปลูกเพื่อให้พอกินก่อนการเกษตรตามหลักกสิกรรมธรรมชาติเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็มีหน้าที่รวบรวมผลผลิตศิษย์ Yak ka Jon นี่แหละมาเปิดร้านอาหาร Yak ka Jon ครับ อาหารธรรมชาติแท้ของลูกศิษย์ Yak ka Jon เนี่ย ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ทำการเกษตรอินทรีย์นะครับเรามีเงื่อนไขมีมาตรฐาน5ต้องของคนปลูกทำธุรกิจศิษย์ Yak ka Jon ด้วยต้องแรกเนี่ยต้องเป็นลูกศิษย์ Yak ka Jon แบบไปฝึกอบรมมีเลขรุ่นว่าง่ายๆนะครับไม่ใช่ลูกศิษย์ทางโซเชียลมีเดียนะครับ2ก็คือต้องปลูกเพื่อให้พอกินก่อนด้วยไม่ใช่ปลูกเพื่อขายก่อนนะครับ3ก็คือต้องใช้น้ำหมักสมุนไพรรสจืดซึ่งตัวนี้แหละเป็นไฮไลท์ที่สำคัญว่าการทำการเกษตรที่เขาเคยใช้เคมีเกษตรมาอยู่เนี่ยมีอะไรไปล้างพิษ เราใช้น้ำหมักสมุนไพรรสจืดนี่แหละครับไปล้างพิษสารเคมีที่ตกค้างเดิมอยู่ในดินและมาใหม่กับน้ำกับอากาศเงื่อนไขข้อที่4คือต้องไม่ซื้อของอื่นมาขายเงื่อนไขข้อที่5คือต้องตั้งราคาที่เป็นธรรมงั้นเงื่อนไข5ต้องของคนปลูกทำธุรกิจศิษย์ Yak ka Jon มีประมาณนี้ครับ แต่ในส่วนของเนื้อสัตว์หรือโปรตีนจากสัตว์เนี่ยเรามุ่งเน้นใช้อาหารทะเลจากประมงพื้นบ้านเพราะว่าโครงการทำธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันเป็นการขับเคลื่อนสังคมจากภูผาสู่มหานาทีเลย อาหาร ประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยเราอยากได้สัตว์ที่เลี้ยงตามธรรมชาติแท้ๆคือไม่ได้ใช้อาหารกระสอบเลี้ยงไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไม่ได้ใช้สารเร่งนะครับเราก็เลยยังหาที่เป็นสัตว์บกไม่ได้เราก็เลยไปหาสัตว์น้ำแทนก่อนงั้นเราก็มีชุมพรคาบาน่า แล้วก็มีลูกศิษย์ Yak ka Jon ที่อยู่ที่บางปูสมุทรปราการ ก็จะทำอาหารหรือทำประมงพื้นบ้านนั่นเองงั้นการเชื่อมโยงระหว่างน้ำจืดผ่านแม่น้ำลงสู่ปากน้ำและลงสู่มหาสมุทรจากภูผาสู่มหานาทีนี่แหละคือสิ่งที่ทำอยู่ครับ วันนี้เป็นเมนูปลาแข้งไก่ย่าง แล้วก็ปลาสีกุลนึ่งกินกับผักลวกและน้ำพริกลงเรือ นะครับแล้วก็มีต้มจิ๋วต้มจิ๋วก็คือปลาตัวเล็กๆปลาชิ้นเล็กๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูจากภูผาสู่มหานาทีเลยมีทั้งผักมีทั้งปลาและมีทั้งข้าวกล้องสันปะตองด้วย การที่จะทำให้แม่น้ำใสสะอาดทุกคนสามารถทำได้เริ่มต้นด้วยที่การกิน ถ้าเรากินอย่างรู้ที่มารู้ว่าอาหารที่เรากินเนี่ยเขาอนุรักษ์แม่น้ำไหมถ้าคนกินเยอะขึ้นคนอนุรักษ์แม่น้ำก็จะเยอะขึ้นตามนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมากินอย่างรู้ที่มาครับ